สวัสดีครับแอดมินไม่ได้ทำคลิปอิสราเอลมานานแล้วแต่ก็ติดตามข่าวมาโดยตลอดนะครับครั้งสุดท้ายที่แอดมินทำคลิปอิสราเอลก็น่าจะเป็นเรื่องสหรัฐตัดความช่วยเหลือด้านยุทโธปกรณ์ต่ออิสราเอลจากแรงกดดันจากนานาชาติซึ่งแอดมินวิเคราะห์ไว้ว่าไม่มีผลต่ออิสราเอลหลังจากนั้นเรื่องราวก็ดำเนินต่อมาตามที่ได้คาดการไว้นะครับก็คืออิสราเอลล้อมปราบฮามาสในเมืองราฟาซึ่งอิสราเอลก็พยายามหลีกเลี่ยงประชาชนแต่ก็มีการสูญเสียอยู่บ้างหลังจากอิสราเอลบุกราฟาแล้วชาวปาเลสไตน์ก็มีการอพยพกลับขึ้นไปทางตอนเหนือนะครับแน่นอนว่านักรบฮามาสก็แฝงตัวไปด้วยอิสราเอลก็ส่งกำลังเข้าโจมตีข่านยูนิสแล้วก็จาบาเลียนี้อีกครั้งก็เพื่อจัดการกับฮามาสล่าสุดอิสราเอลประกาศยุติปฏิบัติการในจาบาเลียและก็ทางตอนเหนือของกาซาแล้วก็แสดงว่าอิสราเอลจัดการฮามาสทางตอนเหนือได้หมดแล้วตอนนี้อิสราเอลก็มุ่งใส่ราฟานี้ได้แบบเต็มที่ฮามาสเหลือที่มั่นสุดท้ายจริงๆแล้วการต่อสู้ในราฟาตอนนี้เป็นการต่อสู้ระยะประชิดแล้ว ช่วงนี้จากรายงานของสื่อต่างประเทศอิสราเอลสามารถจัดการฮามาสได้จำนวนมากแต่อิสราเอลก็มีการสูญเสียเช่นกันสิ่งที่อิสราเอลทำได้และเป็นการปิดล้อมทางหนีฮามาสแบบสมบูรณ์ก็คืออิสราเอลยึดเนินเขาเล็กๆที่อยู่ชายแดนกาซากับอียิปต์ที่เรียกว่าฟิลาเดลฟีมันจะมีอุโมงค์ลอดระหว่างกาซากับอียิปต์อิสราเอลสงสัยว่าเป็นเส้นทางขนส่งยุทโธปกรณ์ของฮามาสว่ากันแบบนั้นก่อนที่อิสราเอลจะเข้าไปยึดได้ก็มีการปะทะกับทหารของอียิปต์จนทหารอียิปต์เสียชีวิตไปหนึ่งนายหลายคนสงสัยว่าอียิปต์รู้เห็นกับฮามาสนี่หรือไม่เราไม่ต้องสงสัยนะครับหลายคนที่อยู่ข้างฮามาสก็ลุ้นให้อียิปต์เปิดศึกกับอิสราเอลเพื่อช่วยฮามาสเพราะว่ามีทหารอียิปต์นี่เสียชีวิตซึ่งก็เป็นแค่ความหวังนะครับหลายคนหวังกับอียิปต์ที่เป็นประเทศใหญ่มีกำลังมากมายความหวังที่ว่าอาหรับจะพากันมารุมอิสราเอลนี้เริ่มกลับมาอีกครั้งแต่ว่าความจริงอียิปต์เงียบอันนี้ถ้าใครรู้ประวัติศาสตร์จะรู้ว่าอียิปต์เคยเป็นผู้นำในการทำสงครามกับอิสราเอลมาก่อนในสงคราม6วันและอียิปต์ก็ถูกจัดการเป็นคนแรกแบบราบคาบยังจำไม่มีวันลืมนะครับอียิปต์ไม่กล้ากับอิสราเอลนี่อยู่แล้วอาจจะมีฮึดฮัดบ้างเป็นบางลีลา การใช้จรวดโจมตีกรุงเทลอาวีฟของฮามาสเมื่อไม่กี่วันมานี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือว่าล็อตท้ายๆแล้วของฮามาสเมื่ออิสราเอลปิดล้อมลาฟาได้แบบสมบูรณ์ฮามาสก็มีเท่าที่มีส่งมาเพิ่มนี่ไม่ได้แล้วที่เหลืออิสราเอลก็แค่กระชับพื้นที่อาจต้องใช้เวลามีข่าวว่าอิสราเอลอาจต้องใช้เวลา 6-7 เดือนในการจัดการราฟาหลายคนอาจจะมองว่าทำไมอิสราเอลต้องใช้เวลานานในการจัดการฮามาสก็เพราะว่าต้องเบามือไม่ให้ประชาชนสูญเสียมากไป จะเกิดแรงต่อต้านจากนานาชาติเพราะว่าปัจจุบันก็มีแรงต่อต้านเยอะแล้วอีกอย่างอิสราเอลก็ต้องการต่อรองเรื่องตัวประกันนะครับส่วนฮิซบอลเลาะห์ก็เป็นไปอย่างที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าจะช่วยฮามาสได้ไม่มากหรือว่าไม่ได้เลยนะครับได้แค่ก่อกวนตามแนวชายแดนของเลบานอนเท่านั้นตอนนี้ก็เงียบเงียบส่วนฮูตีสหรัฐกับอังกฤษก็โจมตีสกัดไปหนักเหมือนกันหลังจากที่ฮูตีจัดการโดรนของสหรัฐล่าสุดฮูตีก็ได้ประกาศว่าได้โจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐก็คือ Dwight D. Eisenhower กับเรืออีก6ลำอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับได้โจมตีก็คือใช้ขีปนาวุธใช้โดรนพยายามไปโจมตีสำเร็จหรือไม่ไม่รู้ประกาศไว้ก่อนนะครับกองเชียร์ฮูตีก็พากันดีใจเรื่องนี้สหรัฐก็ออกมาปฏิเสธว่าเรือ Dwight D. Eisenhower ยังอยู่ดีไม่ได้ถูกโจมตีซึ่งความจริงมันยากในการโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินเพราะว่ามีกองเรือคุ้มกันเยอะสรุปฮูตีก็ช่วยอะไรฮามาสได้ไม่มากไปกว่านี้ฮามาสจบแล้วแค่รอจังหวะนับถอยหลังประวิงเวลานะครับ สหรัฐถึงขั้นออกมาเสนอ3ขั้นตอนเพื่อจบสงคราม 1. หยุดพักรบนาน6เดือนถอนทหารอิสราเอลและก็การแลกเปลี่ยนตัวประกันข้อที่2ไม่มีกองกำลังใดๆในกาซา3. ฟื้นฟูกาซาอันนี้ฮามาสก็รีบรับข้อเสนอนะครับส่วนอิสราเอลก็ยังไม่ยอมเพราะว่าอีกนิดเดียวก็จะปราบฮามาสได้หมดแล้วซึ่งสหรัฐจะมาบังคับอิสราเอลไม่ได้อยู่แล้วนะครับแม้ก่อนหน้านี้จะมีการออกหมายจับเนทันยาฮูแล้วก็ประเทศในยุโรปบางประเทศรับรองรัฐปาเลสไตน์ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพราะความเป็นจริงก็ต้องฟังอิสราเอลอยู่ดีในการตั้งรัฐปาเลสไตน์อีกยาวนานนะครับแม้ตอนนี้ฮามาสยังเหลือนิดหน่อยแต่ก็สรุปว่าจบแน่ๆจำหน่ายไว้ก่อนได้เลยนะครับฝ่ายกองเชียร์ฮามาสบางคนถึงขั้นทำใจพูดว่าถึงแม้ตัวฮามาสจะไม่อยู่แล้วหวังว่าจิตวิญญาณของฮามาสจะยังคงอยู่อันนี้ทำใจไว้แล้วนะครับ